พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงให้พระราชารับบาตร แล้วเสด็จไปยังห้อง อันมีสิริของพระราชธิดา พร้อมกับอัครสาวกทั้งสอง แล้วตรัสว่า พระราชธิดา เมื่อถวายบังคมตามชอบใจอยู่ ไม่พึงกล่าวอะไรแล้ว ประทับนั่งบนอาสนะ ที่เขาปูลาดถวาย พระราชธิดา รีบเสด็จมา แล้วจับข้อพระบาททั้งสอง กลิ้งเกลือกพระเศียรที่หลังพระบาท แล้วถวายบังคมตามพระอัธยาศัย พระราชาตรัสคุณสมบัติ ที่มีความรัก และความนับถือมากในพระผู้มีพระภาคเจ้า ของพระนางยโสธราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสุนิสาของหม่อมฉัน เมื่อได้สดับว่า พระองค์ทรงนุ่งห่มผ้ากาสายะ ตั้งแต่นั้นก็ทรงผ้ากาสายะ ได้สดับว่า พระองค์มีพัดหนเดียว ก็เสวยพระกายาหารเพียงหนเดียวเท่านั้น ทรงสดับว่า พระองค์ทรงละที่นั่ง ที่นอนใหญ่ ก็ทรงบรรทม บนเตียงน้อยอันขึงด้วยแผ่นผ้า ทรงทราบว่า พระองค์ ทรงละเว้น จากของหอม มีดอกไม้เป็นต้น ก็ทรงงดเว้นดอกไม้ และของหอม เมื่อพระญาติทรงส่งข่าวมาว่า เราทั้งหลายจากปรนนิบัติ ก็ไม่ทรงเหลียวแลพระญาติเหล่านั้น แม้สักพระองค์เดียว ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระสุนิสาของหม่อมฉัน เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติอย่างนี้ พระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร ข้อที่พระราชธิดาอันพระองค์รักษาคุ้มครองอยู่ในบัดนี้ รักษาตนได้ ในเมื่อยานแก่กล้าแล้ว ไม่น่าอัศจรรย์ เมื่อก่อนนี้พระราชธิดานี้ ไม่มีการอารักขา ท่องเที่ยวอยู่ที่เชิงเขาก็ยังรักษาตนได้ ในเมื่อยานทั้งที่ยังไม่แก่กล้าดังนี้ แล้วจึงตรัสจันทกินรีชาดก ทรงประทานโสดาปัตติผล แก่มารดาพระราหุล แล้วลุกจากอาสนะเสด็จหลีกไป